ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆพอสมควรเลยนะครับหลังจากที่เพจข่าวที่น่าเชื่อถือของวงการวอลเลย์บอลอย่างอาเซียนวอลเลย์บอลกอสซิปที่ถึงแม้ว่าทางเพจจะไม่ได้มีการออกมาให้ข้อมูลตรงๆถ้าหากว่านักกีฬาคนนั้นยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่แทบทุกข่าวที่ออกมาจากเพจนี้ก็สามารถการันตีความน่าเชื่อถือได้มากกว่า 90% กันเลยทีเดียวโดยล่าสุดทางเพจก็ได้มีการออกโพสต์ข้อความที่แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยต้องตามลุ้นกันแบบตาไม่กระพริบโดยทางเพจก็ได้มีการออกมาระบุข้อความว่าขณะที่กำลังเมาส์ถึงเรื่องลีกญี่ปุ่นกับเพื่อนวัยรุ่นยุค 90 อยู่เรื่องของผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วที่น่าจะอยู่ที่ลีกญี่ปุ่นต่ออีก2คนส่วนคนที่3อาจจะรับประทานแห้วก็ได้มีแมวสีน้ำเงินข้างบ้านร้องมาว่าเซ็นแล้วเซ็นแล้วให้ได้ยินทำเอาว้าวุ่นกันทั้งวงเลยทีนี้ที่บอกว่าเซ็นแล้วจากอากัปกิริยาของแมวตัวนี้ตีความได้ว่านักกีฬาคนนี้ยังไม่เคยไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นมาก่อนด้วยอย่าเชื่อแอดแต่จับตาดูแมวสีน้ำเงินตัวนี้เอาไว้ให้ดีและพอมีข่าวแบบนี้ออกมาก็ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเพราะลีกญี่ปุ่นก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งลีกชั้นนำของโลกที่อุดมไปด้วยเหล่าบุคลากรที่มีความสามารถแล้วก็เป็นอีกหนึ่งลีกที่มีแฟนคอยติดตามค่อนข้างเยอะรวมไปถึงก็ยังเป็นลีกที่นักกีฬาไทยหลายคนเลือกที่จะไปเล่นงานนี้ก็ทำเอาแฟนต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาว่านักกีฬาคนนั้นจะเป็นใครบางคนก็บอกว่าเป็นตังทิชากรบุญเลิศหรือเปล่าเพราะเจ้าตัวยังไม่เคยไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการพูดถึง middle block ทั้ง2คนแต่บางคนก็บอกนะครับว่าถึงก่อนหน้านี้จะพูดถึงบอลเร็วแต่ก็ไม่ได้มีการบอกว่าคนที่3จะเป็นบอลเร็วไหมอาจจะเป็นหัวเสาก็ได้เป็นเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยูฟ่าดุลพรสินโพงานนี้ก็ทำให้เกิดข่าวลือกันเยอะแยะมากมายโดยทีมแมวสีน้ำเงินที่มีการพูดถึงก็คาดว่าจะเป็นทีมดังอย่าง PFU Blue Cat ที่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มาดึงนักกีฬาดาวรุ่งของไทยไปปลุกปั้นก่อนหน้านี้ที่เราเห็นกันก็จะมีบุ๋มบิ๋มชัชวรโมกศรีที่ย้ายไปเล่นที่ทีมนี้เป็นทีมแรกในลีกญี่ปุ่นหรือจะเป็นทางด้านของโมเมธนชาสุขสดที่ก็เคยย้ายไปเล่นในทีมนี้เช่นเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังมีหทัยรัตน์จารัตน์อีกหนึ่งคนถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงมากเท่าไหร่ก็ตามซึ่งจากข่าวที่ออกมาแบบนี้แม้จะไม่ได้มีการบอกอย่างแน่ชัดว่าเป็นใครแต่ไม่ว่าใครจะได้ไปก็ถือได้ว่าเป็นผลดีกับนักกีฬารวมไปถึงเป็นผลดีกับทีมชาติไทยของเราด้วยเพราะถ้าหากเราสังเกตดีๆเราจะเห็นได้เลยว่านักกีฬาตัวหลักของทีมชาติไทยแต่ละคนต่างก็เคยผ่านการเล่นในลีกของญี่ปุ่นมาแล้วอีกทั้งก็ยังสามารถทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเพียวชราพรที่สามารถพาทีมต้นสังกัดอย่าง NEC Red Rocket คว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้สำเร็จส่วนผลงานของทางด้านบุ๋มบิ๋มเองก็ไม่ธรรมดาสามารถพาทีมต้นสังกัดอย่างวิตอรินาฮิเมจิคว้าแชมป์ของลีกรองและกลับขึ้นมาเล่นในดิวิชั่น1ได้สำเร็จและอย่างที่เรารู้กันว่าลีกญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งลีกที่คว้าตัวสาวไทยไปเล่นในแต่ละฤดูกาลหลายคนโดยฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีถึง7คนทั้งเพียวชราพรคงยศไก่วิมลรัตนพันธ์แนนทัดดาวนึกแจ้งเตยหัตถยาบำรุงสุขบีมพิมพิชยากกลำยุ้ยชิตพรกำลังมากและคนสุดท้ายก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีซึ่งตอนนี้ก็มีการยืนยันแล้วว่าเพียวชราพรจะต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อแน่นอนอีก1ปีรวมจากข่าวที่ออกมาจากทางเพจดังว่าจะมีบอลเร็วต่อสัญญาอีก2คนและก็มีอีก1คนที่เซ็นสัญญากับ PFU Blue Cat พร้อมกับที่ก่อนหน้านี้ทางลีกของญี่ปุ่นก็ได้มีข่าวมานะครับว่าจะมีการปฏิรูปลีกใหม่ให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นทำให้ก็มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าในฤดูกาลหน้าจะมีสาวไทยไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นมากกว่า5คนหรืออาจจะเท่ากับปีที่แล้วที่7คนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ลีกชั้นนำของโลกให้ความสนใจในนักกีฬาไทยของเรามากขนาดนี้จบจากข่าวลือการย้ายทีมของนักตบสาวไทยของเราไป มาต่อกันที่รายการแข่งขันรายการต่อไปของทีมชาติไทยของเรากันบ้าง กับรายการแข่งขันซีวีลีกที่จะเริ่มทำการแข่งขันในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ แล้วไทยเราก็ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันสนามที่ 2 ด้วย ที่จะทำการแข่งขันในวันที่ 9-11 สิงหาคม โดยได้มีการสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะใช้สนามระดับตำนานของทีมชาติไทย อย่างสนามชาติชายฮอที่จังหวัดนครราชสีมา แต่ที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆเป็นอย่างมากนั่นก็คือ การออกมาเปิดเผยราคาบัตรที่ต้องบอกเลยว่าจับต้องได้สุดๆ ซึ่งในครั้งนี้จะมีการแบ่งที่นั่งออกเป็น 3 โซน และราคาบัตรก็เริ่มต้นที่ 200 บาท 300 บาท แพงที่สุดอยู่ที่ 400 บาทเท่านั้น แถมในแต่ละวันยังมีเกมให้ชมมากถึง 3 เกม บอกเลยว่าต้องรีบจองกันแบบด่วนๆ เพราะสนามแตกแน่นอนแบบนี้ โดยบัตรจะมีการเปิดจองล่วงหน้าในวันที่ 15 กรกฎาคม ส่วนช่องทางการจองสามารถติดตามได้ที่เพจของสโมสรนครราชสีมาคิวมิน CVC